ประธานหอการค้านครพนม ยันแบนเงินบาทไม่กระทบไทย ล่าสุดการค้าชายแดนไทยลาวยังคงใช้เงินบาท เพราะต้นทุนถูกกว่า ไร้ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ชี้เงินบาทที่ใช้โดยคนไทยซึ่งอยู่ในประเทศไทยไม่น่ากลัวเท่าเงินหยวนซึ่งใช้โดยคนจีนที่หากินอยู่ในลาว ประเทศไทยร่วมลงทุนในลาวแบบ 50-50 ขณะที่จีนเป็นเจ้าของกิจการในลาว 100% ด้านประธานสภาธุรกิจไทยลาว ระบุเงินกีบอ่อนค่าเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจลาวอ่อนแอ นำเข้ามากกว่าส่งออก ต่างชาติไม่เข้าไปลงทุน เตือนแบนเงินบาททำคนไทยไม่เที่ยวลาว พร้อมแนะผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคไทยเตรียมหาตลาดใหม่แทนตลาดลาว เร่งเดินหน้าโครงการ co-branding ไทยลาวเพื่อเจาะตลาดจีน นายธนพัฒน์ ทิคนานนท์ประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมยืนยันว่า การแบนเงินบาทของลาวนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อไทยแต่อย่างใด เนื่องจากไทยไม่มีความจำเป็นมากนักที่ต้องซื้อสินค้าจากลาว ขณะที่ลาวมีความจำเป็นต้องซื้อสินค้าจากฝั่งไทยโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภค เนื่องจากลาวไม่มีโรงงานผลิตสินค้าเอง ส่วนภาคการท่องเที่ยวนั้นลาวไม่ใช่เป้าหมายหลักที่คนไทยจะไปเที่ยว ต่างจากญี่ปุ่นและเกาหลี ประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมกล่าวต่อว่า ในส่วนของภาคการท่องเที่ยวในลาวนั้นปัจจุบันยังรับเงินบาทอยู่ แต่อาจจะมีในเขตเวียงจันทน์ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ไม่รับเงินบาท ส่วนจังหวัดอื่นๆยังไงก็ต้องพึ่งพาเงินบาทหรือเงินดงของเวียดนาม ซึ่งจริงๆการใช้เงินลักษณะนี้ถือว่าคนลาวได้เปรียบไทย เพราะคนไทยไปเที่ยวลาวใช้เงินบาทในการซื้อข้าวของ แต่เวลาทอนเงินคนลาวทอนเป็นเงินกีบ ซึ่งตอนไปแลกคืนจะได้น้อยมาก เพราะค่าเงินกีบไม่เสถียร อย่างไรก็ดีขณะนี้พบว่า นอกจากเงินบาทแล้วสกุลเงินที่มีอิทธิพลและถูกนำไปใช้ในลาวอย่างกว้างขวาง คือเงินหยวนของจีน แต่คนลาวไม่ได้ประกาศแบนเงินหยวนเหมือนที่แบนเงินบาทของไทย นายธนพัฒน์กล่าวว่า ที่จริงแล้วเงินบาทไม่ได้น่ากลัวสำหรับคนลาวเท่าเงินหยวนนะ เพราะเงินบาทแค่ใช้ในการซื้อขายสินค้าระหว่างคนลาวที่อยู่ในลาวกับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย หรือคนไทยที่ไปเที่ยวลาว แต่ที่น่ากลัวคือเงินหยวน ที่ใช้โดยคนจีนที่อยู่ในประเทศลาว ซึ่งปัจจุบันมีคนจีนอยู่ในลาวเยอะมาก ตั้งแต่เวียงจันทน์ลงไปจนสุดประเทศเลย อย่างเมืองท่าแขกของลาวซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ตรงข้ามกับนครพนมของไทย มีคนจีนอยู่ถึง 6,000 คน เพราะมีเหมืองที่คนจีนมาทำสัมปทานอยู่ โดยเขานำคนจีนเข้ามาทำงานด้วย ซึ่งคนจีนเหล่านี้ใช้แต่เงินหยวน สถานบันเทิงต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็ใช้เงินหยวน เสมือนเป็นดินแดนหนึ่งของจีน การลงทุนของจีนที่เข้าไปในลาวแตกต่างจากไทย ยกตัวอย่างเหมืองปูนที่ดำเนินการโดยบริษัท KPL ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง SCG ของไทยกับบริษัทของลาว จะร่วมทุนแบบ 50-50 ขณะที่เมืองแร่โปแตชที่คนจีนเข้าไปลงทุนเป็นของคนจีน 100% โดยได้สัมปทานถึง 99 ปี คนงานก็เป็นคนจีน เวลาจ่ายเงินเดือนจ่ายก็จ่ายเป็นเงินหยวน ตอนนี้ลาวเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของจีนไปแล้ว ส่วนกรณีที่ค่าเงินกีบตกลงอย่างหนักหลังจากประกาศแบนเงินบาทนั้น ประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมมองว่า อาจเกิดจากผลทางจิตวิทยาที่คนรู้สึกไม่เชื่อมั่นในเงินกีบ ซึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากกรณีค่าเงินกีบอ่อนลง คือกลุ่มคนชั้นกลางคนยากจนของลาว รวมถึงผู้ที่นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ แต่คนลาวบางส่วนอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากเก็บเงินบาทและเงินดอลลาร์ไว้อยู่แล้ว ส่วนคนที่ร่ำรวยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เนื่องจากคนรวยในลาวส่วนใหญ่จะทำสัมปทานกับรัฐ ซึ่งแต่ละโครงการมีมูลค่าสูง ผลตอบแทนจึงสูงตามไปด้วย แม้ค่าเงินกีบจะอ่อนลงแต่ด้วยจำนวนผลตอบแทนที่สูงจึงไม่ได้รับผลกระทบ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ